สวัสดีครับเรามาต่อกันนะครับคราวที่แล้วเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าเราจะ ต้องการให้คำสั่งซ้ำนะครับเขียนในรูปแบบที่มันสั้นลงเนี่ยทำได้ยังไงโดยใช้คำสั่ง while นะครับ คราวที่แล้วนะครับตัวนี้เราก็จะบอกไว้แล้วว่าเป็นการ ตั้งค่าเริ่มต้นของการนับเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจเราจะเริ่มต้นที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเราต้องการกี่รอบนะครับเราจะใส่น้อยกว่าเท่ากับนะครับตัวนี้ก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับถ้าเราเริ่มต้นที่หนึ่งแล้วต้องการให้มันนับขึ้นเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเราก็ใช้มากกว่าเท่ากับเพื่อง่ายต่อความเข้าใจ นะครับแปดก็คือจะเป็นจำนวนรอบเราต้องการกี่รอบนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มค่า จำเป็นต้องมีนะครับบรรทัดที่เจ็ดถ้าไม่มีโปรแกรมมันจะรันไม่รู้จบนะครับ ทีนี้เราก็จะบวกเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะครับ โอเครูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ง่ายต่อความเข้าใจนะครับก็ใครต้องการกี่รอบคุณก็กำหนดไปได้เลยเช่นต้องการให้มันมีคำว่าไทยเจ็ดคำเราก็จะใส่แบบนี้เราก็จะรันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหรือต้องการไทยแค่สามคำนะครับเราก็ใส่แบบนี้แล้วเราก็รัน หนึ่ง สอง สามประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้เรามาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะให้มันโชว์ค่าตัวเลขที่นับเนี่ย อันนี้เป็นการโชว์ค่าโชว์คำคงที่นะครับรันกี่รอบก็ไม่เปลี่ยนแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้ เขาโชว์เป็นตัวเลขที่นับก็ทำได้นะครับโดยการใส่เป็นชื่อตัวแปรเข้าไปเลยไม่ต้องมีเครื่องหมายคำพูดนะครับใส่เป็นชื่อตัวแปรเข้าไปเลย เราใช้ตัวแปร i จริงใช้ตัวแปรอะไรชื่ออะไรก็ได้นะครับแต่ที่นี่เราใช้ i ก็ใส่ i ไป อ่ะเราก็รัน ปึ๊บ ก็จะนับให้หนึ่ง สอง สามนะครับ อ่าเราหรือเราอยากให้มีช่องไฟหน่อยนะครับเราก็อาจจะ ใส่แบบนี้ไปก็ได้ ให้มีช่องว่างสักหน่อยนะครับจะมันจะได้ขั้นห่างๆกันหน่อย ดูซิจะห่างกันไหม อ่าโอเคห่างกันแล้วนะครับอันนี้คือที่ใส่ตรงนี้ไปเนี่ยคือ ต้องการให้มันห่างกันนะครับเราจะได้เห็นว่ารอบหนึ่งเนี่ยมันแสดงตัวเลขไหนนะครับ หรือเราจะให้มันแสดงคนละบรรทัดกันก็ได้แต่ถ้าเกิดผมรันแล้วเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับก็เอาแบบนี้แล้วกัน อยากให้แสดงบรรทัดก็ใส่ แอล เอ็น ตรงนี้ คุณก็รันมา เห็นไหมครับ สมมติไม่ได้อยากให้มีบรรทัดใหม่นะครับก็ใช้แบบนี้แล้วกัน โอเค อ่ะทีนี้ นะครับเรา เราได้เห็นการนับแล้วเขานับเลขอะไรบ้างอ่ะทีนี้เราเรามาดูตรงนี้กันบ้าง เคยบอกไปแล้วนะครับว่า i บวกเท่ากับหนึ่งเนี่ยเป็นการเพิ่มค่าทีละหนึ่งนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเพิ่มค่าทีละหนึ่งก็ได้เราเพิ่มค่าทีละสองทีละสามทีละสี่ก็ได้นะครับอ่าเรามาดูกัน อย่างเช่นผมกำหนดให้ทำ i เท่ากับหนึ่งนะครับตั้งค่าไว้ที่สิบ ถ้าเราบวกหนึ่งมันจะทำสิบรอบแต่ถ้าเราบวกสองล่ะ เดาออกไหมครับเอาบวกหนึ่งก่อนละกันโทษทีเดี๋ยวจะไม่เห็นตัวอย่างบวกหนึ่งก่อนนะครับขอรันนะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าเกิดเราเป็นบวกสองแล้วครับดูซิว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร รันปึ๊บ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เป็นไงครับ เป็นไงครับ ตรงนี้มันจะห่างกันทีละสองนะครับ และถ้าสังเกตให้ดีนะครับ สามารถประยุกต์โค้ดนี้ ไปใช้ในโปรแกรมที่แสดงเลขคี่ก็ได้นะครับ จงแสดงเลขคี่ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขอะไรก็ว่าไปนะครับ การเพิ่มทีละสองเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการแสดงเลขคี่ด้วยนะครับ อ่าแต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน อ่าเรามาดูก่อนนะครับ อันนี้เพิ่มขึ้นทีละสองถ้าเกิดเราเพิ่มขึ้นทีละสามนะครับ มันจะไปจบที่ตัวเลขอะไร หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบนะครับ สังเกตนะครับ แต่ละอันเพิ่มขึ้นทีละสามนะครับ จากหนึ่งไปสี่เนี่ยห่างกันสามนะครับ จากสี่ไปเจ็ดก็ห่างกันสาม จากเจ็ดไปสิบก็ห่างกันสาม จากสิบไปเลขต่อไปเนี่ยสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ จริงๆควรต้องไปสิบสามนะครับ แต่ที่สิบสามไม่เกิดเพราะมันเกินตัวนี้นะครับ ถ้ามันเกินเงื่อนไขมันจะไม่เกิดนะครับ ก็เลยเกิดแค่สิบ อ่ะย้อนกลับไปดูตรงสองก็ได้นะครับ ตรงสอง สังเกตว่ามันบวกที่ที่สองเนี่ยตัวเลขต่อไปอ่ะนะครับ มันจะเป็นสิบเอ็ดนะครับ แต่เนื่องจากสิบเอ็ด มันเกินตรงนี้นะครับ ก็เลยโดนตัดทิ้งไปนะครับ อ่ะนี้ถ้าเกิดผมบวกเป็นสี่ล่ะ เพิ่มขึ้นทีละสี่ให้เดาครับถ้ารันแล้วจะมีตัวเลขอะไรบ้าง ติ๊กตอก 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 ให้เวลา ถ้ายังคิดไม่ออกนะครับ หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อน แล้วเรามานั่งคิดดูก่อนนะครับ ดูซิว่าจะคิดตรงเหมือนผมไหม อ่ะโอเค เริ่มต้นนะครับ มันจะเป็นเลขหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เลขหนึ่งเนี่ยมาอยู่แล้ว เลขต่อไป หนึ่งบวกสี่ก็กลายเป็นห้า ห้าบวกสี่ก็กลายเป็นเก้า เก้าบวกสี่ก็กลายเป็นสิบสาม แต่เวลาแสดงจริงน่าจะแสดงแค่นี้นะครับ สิบสาม น่าจะไม่มี เพราะ สิบสาม มันเกินตัวนี้นะครับ ลองดูซิ จะเป็นอย่างที่ผมบอกไหม จะมีหนึ่งห้าเก้าใช่หรือไม่ มาดูกัน อ่า มีหนึ่งห้าเก้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พอจะจับทางได้หรือยัง อ่า เรามาดูกันต่อนะครับ อ่า สมมติผมเพิ่มเป็น สิบห้าแล้วกัน ตรงนี้เพิ่มขึ้นทีละห้า ให้เวลาสองนาที ลองเดาดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเลขอะไรบ้าง ผมก็ช่วยคิด และเป็นหนึ่งนะครับ ต่อมาห้าบวกหนึ่งได้หกก็ยังแสดงอยู่นะครับ ก็ยังไม่เกินสิบห้า หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดก็ยังแสดงอยู่นะครับ ก็ยังไม่เกินสิบห้า สิบเอ็ดบวกอีกห้าเป็นสิบหกอ่าอันนี้ปัญหาแล้วนะครับ เพราะมันเกิน เพราะฉะนั้นสิบหกไม่น่าจะเกิดนะครับ น่าจะเกิดแค่สามตัวนี้นะครับ มาดูกันว่าใช่ไหม ตึ้ง นี่เป็นตามที่เราคิดเลย โอเคนะครับ น่าจะพอจับทางได้แล้ว อ่าทีนี้ต่อมานะครับ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มค่าได้นะครับกลับอนุญาตกลับไปที่หนึ่งก่อนแล้วกัน แล้วขออนุญาตเปลี่ยนตัวนี้เป็นสิบนะครับ เป็นสิบเหมือนเดิมก่อน จะมีสิบตัวเหมือนเดิมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้เราเห็นแล้วครับเปลี่ยนได้ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องเริ่มต้นที่หนึ่งก็ได้สมมติเราให้เริ่มต้นที่ห้าลองดูนะครับเขาแสดงเลขอะไรบ้าง เขาจะเริ่มต้นที่ห้านะครับแล้วก็เพิ่มค่าเพียงหนึ่งก็ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สมมติเกิดเราเอาเป็นแปดนะครับ ก็แปด เก้า สิบธรรมดา โอเคนะครับอ่านี่ผมขอตั้งโจทย์ให้คุณลองทำนิดนึงนะครับสมมติผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น สี่ ตรงนี้เป็น สิบสองและตรงนี้เป็น สามแล้วกัน อ่ะโอเค เดาออกไหมครับถ้ารันแล้วจะมีตัวเลขอะไรขึ้นมาบ้าง คำใบ้แรกให้เลยก็ได้ครับตัวเลขแรกจะเป็นสี่เพราะเรากำหนดไว้ที่สี่นะครับ คำใบ้ต่อมาตัวเลขต่อไปเนี่ยก็คือจะห่างกันจากสี่ไปอีกสามตัวนะครับ พูดง่ายๆเอาสี่บวกอีกสามนะครับ ลองนึกดูนะครับใบ้แค่นี้แล้วกันคุณลองคิดดูซิจะมีตัวเลขอะไรขึ้นบ้างเนาะ โอเคเฉลยนะครับ ก่อนที่เฉลยผมขอเดาก่อนแล้วกันสี่ตัวต่อไปบวกสามก็เป็นอะไรครับสี่ ห้า หก เจ็ดอ่าเป็นเจ็ด เจ็ดต่อมาก็ยังขึ้น เจ็ดก็กลายเป็นสิบก็ยังออกอยู่นะครับจากสิบเป็น สิบสาม อ่าสิบสามตัวเนี้ยไม่ออกนะครับเพราะมันเกินตัวนี้นะครับพอมันเกินปุ๊บน่าจะออกอยู่แค่นี้นะครับสี่ เจ็ด สิบอ่าลองดูนะครับใช่ไหม อ่ามีแค่สี่ เจ็ด สิบนะครับ โอเค อ่าโอเคนะครับสำหรับการ ทดสอบในการปรับเปลี่ยนตัวเลขก็ประมาณนี้แล้วกันหวังว่าคุณจะจับเทคนิคได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ